สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองกับโอเล่จรันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ เราจะมาฝึกภาษาอังกฤษกับเรื่องราว กิจวัตรการอาบน้ำนะครับของผู้ชายคนนี้นะครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนเนาะก็คือชื่อว่านายโดนัลนะครับโดนัลวันนี้เราจะมาฝึกภาษาอังกฤษกับ Donald's shower routine ก็เป็นกิจวัตรการอาบน้ำของโดนัลนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นการใช้ present simple tense ทั้งหมด เพราะว่าเป็นการอธิบายเรื่องของกิจวัตรประจำวันที่นายโดนัลเนี่ยได้ทำเป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาดูกันว่ากิจวัตรประจำวันการอาบน้ำนะครับของนายโดนัลเนี่ยมีอะไรบ้าง มาดูสเต็ปแรกกันก่อนนะครับ สเต็ปแรกก็คือ Donald pulls the shower curtain shut. Donald pulls the shower curtain shut. Donald เนี่ยได้ปิดผ้าม่านในห้องอาบน้ำของตัวเองนะครับ Pull something shut. Pull something shut ก็คือปิดนั่นเองนะครับ เป็นกริยาของการปิดผ้าม่านดังที่ทุกๆคนเห็นในรูปนะครับ สเต็ปที่สองหลังจากที่นายโดนัลเนี่ยได้ปิดผ้าม่านในห้องอาบน้ำแล้ว he turns the water on. He turns the water on. เขาก็ได้เปิดน้ำนะครับ เขาก็ได้เปิดน้ำ turn something on. Turn something on ในบริบทนี้ก็คือเป็นกริยาของการเปิดนั่นเองนะครับ turn on เปิดนะครับ สเต็ปต่อไปนะครับ He washes his hair with shampoo. He washes his hair with shampoo. เขาสระผมของเขาด้วยแชมพูนะครับ กริยา wash ก็คือการการซักรวมถึงการสระผมด้วยนะครับ Washes his hair with shampoo and washes the rest of his body with soap. And washes the rest of his body with soap. แล้วก็ทำความสะอาดทั้งตัวของเขาด้วยสบู่นะครับ washes ก็นอกจากจะแปลว่าสระผมแล้ว ยังแปลว่าทำความสะอาดนะครับ The rest of his body ก็คือทั่วทั้งร่างกายของเขา with soap soap ก็คือสบู่นั่นเองนะครับ สเต็ปต่อไป Then he rinses off with water. Then he rinses off with water. แล้วเขาก็ล้างออกด้วยน้ำนะครับ เขาก็ล้างคราบสบู่นะครับ แล้วก็คราบแชมพูออกด้วยน้ำนะครับ Rinse off rinse off ตัวนี้ก็แปลว่าล้างนั่นเองนะครับ ล้างออกด้วยน้ำนะครับ สเต็ปต่อไปก็คือ after turning the water off. After turning the water off.
Turn off ก็คือปิดนะครับ หลังจากการปิดน้ำ ทำไมถึงเป็นการปิดน้ำ เพราะว่า turn off เนี่ยเป็นกริยา ถ้า turning นะครับ ถ้า turning turn เติมด้วย ing จะกลายเป็น gerund นะครับ gerund ก็คือจะกลายเป็นคำนาม แปลว่าการทันทีนะครับ After turning the water off ก็คือหลังจากที่มีการปิดน้ำแล้วนะครับ He steps out of the shower. He steps out of the shower. เขาก็ก้าวออกมาจากที่อาบน้ำนะครับ เขาก็ก้าวออกมาจากที่อาบน้ำ step out step out ก็คือการกริยาของการก้าวออกมานะครับ step out นะครับ steps out of the shower เขาก็ก้าวออกมาจากที่อาบน้ำ ต่อมา he takes a towel. He takes a towel. เขาก็หยิบผ้าขนหนูนะครับ takes ก็คือหยิบนะ He takes a towel. สเต็ปต่อไปก็คือ then he dries himself off. Then he dries himself off. แล้วเขาก็เช็ดตัวของเขาให้แห้ง กริยาก็คือ dry off นะครับ dry off dry off ก็คือการทำให้แห้งนะครับ การทำให้แห้งนั่นเอง ในบริบทนี้ก็คือ he dries himself off ก็คือเขาเช็ดตัวของเขาให้แห้ง หลังจากที่เขาเช็ดตัวของเขาให้แห้งแล้ว he wraps a towel around himself. He wraps a towel around himself. เขาก็พันผ้าขนหนูรอบตัวของเขานะครับ เขาก็พันผ้าขนหนูนะครับ รอบตัวของเขา กริยาที่แปลว่าพันนะครับ ก็คือ wrap นั่นเองนะครับ wrap a towel around himself. Wrap around ก็คือพันรอบๆนะครับ himself ก็คือตัวของเขานั่นเอง สเต็ปต่อไป and he dries his hair. And he dries his hair. แล้วเขาก็เป่าผมของเขาให้แห้ง dry นะครับ dry เมื่อกี้เป็น dry off นะครับ ก็คือเช็ดตัวของเขาด้วยผ้าขนหนู ตอนนี้ dry เฉยๆนะครับ dries his hair ก็คือ he dries his hair ก็คือเขาเป่าผมของเขาให้แห้ง สเต็ปสุดท้ายนะครับ Finally, he put some underarm deodorant. He put some underarm deodorant. ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเขาใส่น้ำยาดับกลิ่นใต้รักแร้นั่นเองนะครับคำว่า put ก็คือการใส่กริยาของการใส่การทานะครับ underarm deodorant deodorant เนี่ยก็คืออเป็นคำนามนะครับ แปลว่า Substance หรือว่าน้ำยาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ดับกลิ่นใต้รักแร้นั่นเองนะครับ เขาจะเรียกว่า deodorant นะครับ underarm ก็คือรักแร้เนาะ underarm ก็คือรักแร้กริยาที่แปลว่า underarm หรือว่าแปลแปลว่ารักแร้อีกตัวหนึ่งก็คือ armpit นะครับ armpit เนาะแต่ว่าบริบทนี้ใช้คำว่า underarm ก็มีความหมายเดียวกันนะครับ Finally he put some underarm deodorant นะครับ เขาก็ใส่น้ำยาดับกลิ่นใต้รักแร้นะครับ ก็เป็นการจบนะครับ กิจวัตรการอาบน้ำของนายโดนัลนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะได้เรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆนะครับ จากการได้อ่านนะครับ หรือว่าได้ฟังนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันการอาบน้ำของนายโดนัลนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำไปใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันของทุกๆคนได้นะครับ หลังจากนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้นะครับ ถ้าหากชอบช่วยกดไลค์นะครับให้โอเล่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์สามารถกดแชร์ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามนะครับ ก็สามารถติดตามหรือว่ากด subscribe นะครับ ในช่องเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองกับโอเล่จรันนะครับ ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ ทุกคนจะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้โอเล่ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ